ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการติดตั้งเครื่องเล่น Android ของ Nissan Almera คันนี้นะครับเบื้องต้นลูกค้าก็เลือกเป็นนะครับสเปคสูงเลยนะครับ เป็น CPU Snapdragon นะครับ ความเร็วสูงเป็นจอ 2K นะครับ เชื่อมกล้องถอยเดิมนะครับ นี่ครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ control พวงมาลัยใช้ได้ปกตินะครับ เสียงก็จะดีขึ้นใสขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นสเปคสูงเลยนะครับ นี่นะครับการ control นะครับ ติดมือเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วจะเป็นหน้าเมนูนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ ก็รองรับกล้อง360องศาเลยนะครับนี่ครับเร็วมากนะครับ ติดมือเลยนะครับ โอเค นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่เป็นหายเรื่อง ที่อยากทำการติดตั้งนะครับ เครื่องเล่น Android สเปคสูงนะครับสเปคCPU Snapdragon นะครับหน้าจอ 2K แบบนี้นะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้นะครับ 0991944289 ครับ
And I'm close to hit the ground. You said I'd fly away. But I keep on
สวัสดีครับร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถนิสสันนะครับอเมร่านะครับมาทำการติดตั้งนะครับเครื่องเล่น Android นะครับ ก็ลูกค้าเลือกครับจะเป็นเครื่องเล่นครับ CPU Snapdragon นะครับแล้วก็หน้าจอ 2K นะครับพร้อมมาทำการเชื่อมกล้องถอยหลังเดิมนะครับ โอเคนะครับ ก็ เป็น แอร์นะครับ control พวงมาลัยนะครับ ก็ไม่สามารถ test ได้นะครับ นี่ครับเพราะว่าเครื่องเล่นเสียนะครับ ตอนนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวพามาดูตอนนี้จะเป็นหน้าจอ 10 นิ้วนะครับ ของเดิมก็จะเป็น 7 นิ้วธรรมดานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูในการติดตั้งเครื่องเล่น Android นะครับของ Nissan Almera คันนี้นะครับ